ปัจจุบันค่ะคนไทยให้หันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ จนทำให้เกิดธุรกิจการออกกำลังกายทางเลือกที่เกิดขึ้นมากมายค่ะ Smart News วันนี้พาไปรู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่เขาได้นำเทคนิคการเล่นบัลเล่ต์ค่ะ มาใช้ในการออกกำลังกาย จนทำให้เกิดผลดีกับผู้ที่ต้องการดูแลรูปร่าง ติดตามในช่วงจากร้อยสู่ล้านค่ะ
ในกลุ่มคนรักสุขภาพที่ดูแลตัวเองทั้งเรื่องอาหารและการออกกำลังกายย่อมมองหาทางเลือกใหม่ๆเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างกลุ่มเพื่อนนะคะ ดังเช่นคุณเขมิกาชีวพรทิพย์ที่เริ่มจากการเห็นผลลัพธ์ด้วยตนเอง จึงเห็นช่องทางทำตามความฝัน ขยายธุรกิจการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ในกรุงเทพและเป็นที่แรกในเอเชียค่ะ
พี่หลินทั้งวิ่งโยคะพิลาเทสมาทุกอย่างละแล้วก็มาเจอที่ physics เนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายแบบ barre workout การออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยมัน efficient มากๆ คือหลังจากที่ออกกำลังกายไปสักประมาณเดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยคือเราเห็นความแตกต่างว่ารูปร่างของเราเนี่ยมันเพรียวขึ้น ใส่เสื้อผ้าได้สวยขึ้น แล้วอย่างหนึ่งคือคลาสมันสนุกมากอะค่ะ การที่เราไปกับเพื่อนเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่แบบ looking forward ที่จะไปด้วยกัน
จากต้นกำเนิดในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาสู่นครดูไบและไทยเป็นประเทศที่ 3 นะคะที่มี Physics 57 ซึ่งเป็นการออกแบบการออกกำลังกายโดยใช้เวลา 57 นาที มีครูผู้เชี่ยวชาญดูแลตั้งแต่basic ไปจนถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างลูกบอลหรือเสื่อ เข้ามาช่วยเสริมประกอบท่าเข้าจังหวะเพลงอย่างสนุกสนาน คุณหลินชี้จุดดีนะคะ นอกจากผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจในรูปร่างแล้ว ยังออกแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองที่เร่งรีบ เช่นการเตรียมแค่ชุดและถุงเท้า ก็พร้อมออกกำลังกายได้ทันทีค่ะ
เป็นการเอาเทคนิคของบัลเล่มาดัดแปลงให้เป็น total body workout ก็คือจะออกทุกส่วนเลย นอกจากนี้เนี่ยเรายังใช้เทคนิคที่เรียกว่า interval overload คือการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องในแต่ละส่วน แล้วก็จะทำให้ใน long run เนี่ยสุขภาพแข็งแรง รูปร่างสวยขึ้น แล้วการที่เรามีกล้ามเนื้อที่มันเป็นแบบกล้ามเนื้อแบบไร้ไขมันมากๆเนี่ยจะทำให้อัตราการเผาผลาญของร่าง เผาผลาญแคลอรี่ของร่างกายเนี่ยสูงขึ้น
หลายท่าที่ได้ผลดีช่วยสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนะคะ อย่างที่ครูสอนนี้คือท่า curtsy มีลูกบอลเป็นอุปกรณ์ช่วยกล้ามเนื้อเกร็งตัว เพิ่มความกระชับต้นขา หรืออย่างท่าซีทที่ช่วยยกกระชับเอวและสะโพกอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
คือตัวเจสซี่เองเป็นครูสอนเต้นนะคะ ทีนี้พอมาออกกำลังกายแบบนี้มันทำให้เหมือนร่างกายเราแข็งแรงขึ้น แล้วเราแบบสามารถเต้นได้นานขึ้น แล้วช่วง center core ของเราคือช่วงท้องมันแข็งแรงทำให้เราแบบเวลาเต้นมัน balance มัน control ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วก็คือกำลังขากำลังแขนเงี้ยค่ะมาแบบเยอะมาก
จากความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองและหุ้นส่วน ขยายไปสู่คนรอบตัวที่ชักชวนให้ได้ทดลองคลาส จนมั่นใจได้ว่าสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าคนรักสุขภาพ เพราะมีความช่วยเหลือจากบริษัทแม่ดูแลเรื่องมาตรฐานและการคืนทุนนะคะ คุณหลินชี้ว่าเป็นการทำงานอย่างมืออาชีพ และพร้อมถ่ายทอดการก่อร่างธุรกิจ ที่คุณหลินและหุ้นส่วน ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มคุยงาน การวางแผน กระทั่งการออกสู่ตลาดร่วม 2 ปี เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในงานที่ทำด้วยความรักค่ะ จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ วรุณวรรณวราสิน True4U รายงาน